สวัสดีครับมาพอกันอีกแล้วครับเรื่องอืดอาดหัวล้านสื่อกลางสำหรับผู้ที่อยากซื้อที่ดินและก็ผู้ที่อยากขายที่ดิน มาพอกันมื้อนี้ครับอยู่พื้นที่ของบ้านนาถ่อนตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ ดินแปลงนี้อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านครับ ใกล้ๆกับบ้านดงสวรรค์ เนี่ยด้านหลังผมนี่ก็คือทางไปบ้านดงสวรรค์ครับ ทางเส้นนี้ก็เป็นทางเส้นหลักครับระหว่างบ้านนาถ่อนกับบ้านดงสวรรค์เป็นทางเลียบคลองชลประทานครับนี่ คลองชลประทาน ทางเข้าแปลงเฮาก็คือ นี่ครับ ซอยทางหลังผมนี่แหละนี่ ไปทางเลียบคลองคือกันทางเลียบคลองสายไกลครับ เข้าไปนี่ก็ สามร้อยห้าสิบเมตรครับก็ถึงแปลงของเฮาแล้ว ไฟฟ้านี่ ยังอยู่เส้นหลักพี่อันนี้เพิ่นเดิน เพิ่นเดินสายเข้าไปชั่วคราวครับ หลักก็เป็นหลักไม้ไผ่ก็ยังบ่ทันถาวรดอกเพิ่นเดินเข้าไปแปลงสิขายนี่แหละครับนี่เพราะว่าเป็นบริษัทมาเช่า ครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอแล้วบ่ติดจำนองครับ พร้อมโอน พื้นที่ยี่สิบแปดไร่สามงานกับกับเก้าสิบ แปดตารางวาครับ เพิ่นสิขายยกแปลงสาม สามล้านห้าแสนบาทครับ ขายยกแปลงสามล้านห้าแสนบาท เพิ่นว่าราคานี่ต่อรองได้อยู่เพิ่นว่า เอ่อค่าใช้จ่ายค่าโอนผู้ซื้อโอนเอาค่าภาษีรายได้ ผู้ขายผู้ขายจ่ายเพิ่นว่านะ ดินแปลงนี้ เป็นดินที่เหมาะครับเป็นดินที่งามเป็นดินดินล้วนซุยครับดินเม็ดดำๆดินทรายเม็ดดำๆมีใหญ่ๆครับเป็นดินล้วนครับ เป็นอูเขาอูน้ำเลยครับเพราะว่าผม สอบถามมาแล้วผมสืบๆมาแล้วเพราะว่าแต่ก่อนนั้น เป็นอูเขาอูน้ำเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาครับ ทางบริษัทมาเช่า เช่าปลูกสวนขายเมล็ดพันธุ์ ก็เป็นดินที่งามๆดินที่เหมาะๆอีกแปลงหนึ่งครับเอาท่านใดสนใจครับ ก็ติดต่อมาได้ครับเด้อให้เฝ้า มาซื้อมาหามาจับมาจองครับ ว่าอีกบ่โดนแล้วชาวบ้านก็สิบ่ขายกันเลยเด้อครับ ว่าอีกบ่โดนชาวบ้านก็สิเขายกศิวิไลแล้ว ก็สิมีเงินมีทองใช้อยู่ดีกินดีแล้วเขาเจ้าก็สิบ่ขายที่ขายทางเขาเจ้าก็สิบ่ขายดินแล้ว อีกบ่โดนครับอีกบ่โดน สิหาซื้อดินยากแล้วครับ สำหรับช่วงนี้ ให้ฟ้าวตัดสินใจครับฟ้าวซื้อไว้ ท่านใดสิสนใจ ดินงามๆแปลงนี้ครับยี่เอาว่ากลมๆเนาะเอากลมๆว่ายี่สิบเก้าไร่เนาะเพราะว่ามันขาดอีกแค่สองตารางวา ยี่สิบเก้าไร่เพิ่นสิขายสามล้านห้าราคานี่ต่อรองได้เพิ่นว่านะเอาใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานี่ครับเบอร์ลุงอาจนี่แหละศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า สาม ไปเข้าไปเบิ่งแปลงกันครับ อันนี้คือ แปลงข้างเคียงครับทางด้านทางทิศตะวันตกครับนี่ พี่น้องคนมาเฮ็ดสวน สวนเอาเม็ดครับสวนขายเมล็ดพันธุ์ นี่ เพิ่นอยู่นี่ประจำเลยทั้งยามแล้งยามฝน นี่กำลังเตรียมแล้ว กำลังเตรียมสิลงของแล้วนี่ นี่ก็คือทางเข้าแปลงครับทางเข้าแปลงกับว่าดีปานใดมันเป็นดินอยู่ มันเป็นทางดินทางเลียบคลอง ที่หกนี่ก็ เป็นคลองนะครับคลองใส่ไก่คลองซอยคลองดิน แต่ว่ามันน้ำมันสิน้ำคลองนี่สิบ่สะดวกครับ แต่ว่า ถ้าอยากใส่น้ำฝน ถ้าอยากใส่ถ้าอยากเฮ็ดนานี่ น้ำฝนนี่มีตลอดครับน้ำบ่ขาดว่า มันสะดวก แล้วก็ไฟฟ้านี่เป็นของบริษัทเพิ่นเดินเข้ามาครับนี่ เดินเข้ามาแปลงเลยนี่ นี่ละแปลงก็คือตรงนี้แหละครับ ของปลาหกนี่ไปนี่ อันนี้คือด้านที่เหนือครับนี่ ด้านทิศเหนือ นี่ทางเข้าแปลงเขาเป็นประตูเข้าไป เข้าไปในแปลงแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดทางกว้างๆเลยครับทาง แปดเมตรเลย เข้าไปหา หากระท่อมหาหม้องเก็บของเพิ่นนะ แล้วก็ข้างแปลงนี่ก็สิเป็นทาง นี่บ่เป็นทางสาธารณะเด้อแปลงหม้องนี้เป็นทาง ทางส่วนตัว ที่ทางของเฮานี่ เป็นทางสาธารณะครับเป็นเป็นคลองชลประทานครับนี่ บ่มีไผหวงไผห้ามได้เป็นเป็นคลองชลประทาน เที่ยวน้ำคลองครับ มาเบิ่งแปลงกันครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านนาถ่อนตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ พื้นที่มันยี่สิบ แปดไร่สามงานกับเก้าสิบแปดตารางวา อีกสองตารางวาก็สิเป็นยี่สิบเก้าไร่ คือบอกง่ายๆเนาะบอกกลมๆไว้ว่าดินแปลงนี้ยี่สิบเก้าไร่ครับ เป็นดินหน้าคลองครับ ถือว่าเป็นอู่เขาอู่น้ำเลย ตามที่ผมสืบเบิ่งแล้ว หน้าตรงนี้เป็น หน้าที่งามครับเฮ็ด เฮ็ดข้าวเฮ็ดสวนงามเลย หลังจากที่เจ้าของเพิ่นขายไปแล้วเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนา ก็มี บริษัท มาเช่าเฮ็ดสวนตลอดครับนี่ ดินสิเป็นดินร่วนครับ เป็นดินทรายดำๆเป็นดินร่วนเลยล่ะ เฮ็ดนาก็เหมาะเฮ็ดเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็เหมาะครับ เป็นสวนทุเรียนก็ได้ครับ ตรงนี้ ว่ามันเป็นดินดีดินร่วนดินดินร่วนซุยดี ด้านกว้างครับ เออที่ดินแปลงนี้มันสิเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับเด้อ ด้านทางที่เหนือนี่ มันสิเป็นสองสิเป็นสองเหลี่ยม เหลี่ยมแรกนี่ ยาวร้อยเจ็ดเมตร เหลี่ยมที่สองยาวร้อยสี่สิบเมตรครับ แล้วก็ด้านตะวันออก ยาวร้อยเก้าสิบห้าเมตร ด้านทิศใต้ยาวสองร้อยยี่สิบเมตร ด้านทิศตะวันตกยาวร้อยหกสิบหกเมตรครับ ก็เป็นรูปร่างให้หน้าอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดแล้ว แถวบริเวณใกล้เคียงนี่ก็มีพี่น้องมาอยู่ ประจำเต็มไปเบิดครับ เป็นไร่เป็นนาเป็นหัวเป็นสวน ส่วนหลายโซนนี่สิเป็น เป็นสวนบริษัทขายเมล็ดพันธุ์ครับ บ่ว่าสิเป็นพริกมะเขือมะเขือเทศ ครับ ครับ เดี๋ยวไปเห็นผ้าแยงในร่อนเขียวๆนะ คือบริษัท บริษัทผลิตเมล็ดพันธุ์ครับ เพราะโซนนี้มันเป็น โซนที่ดินดีครับ เหมาะกับ เหมาะกับปลูกพืช ดินดีน้ำดีแล้วทางเข้ามานี่เป็นทางเลียบคลอง ทางเลียบคลองซอยคลองใส่ไก่ครับ ทางกับบ่ดีปานใด มันก็ยังเป็นทางดินอยู่ยังบ่เป็นยังบ่เป็นทางลูกรัง ก็มีหลุมมีบ่อเนี่ย แต่ก็พอมาได้อยู่ มันก็ยังเป็น เป็นห้องเป็นร่องเป็นรอยเป็นคูหม่องเขาเจ้าเฮ็ดสวนครับนี่ ที่เฮ็ดสวนแล้วเขาเจ้าบ่ได้เก็บยังเห็นห้อยผยางอยู่ ว่าเป็นของบริษัทมาเช่าครับ ด้านนี้คือด้านทางตะวันตกครับ ด้านตะวัน ด้านตะวันตก ด้านนี้สิยาวหนึ่งร้อยหกสิบหกเมตรครับด้านนี้ หนึ่งร้อยหกสิบหกเมตร ด้านทางนอกมันก็มีหนทาง หนทางก็เป็นทางเลียบคลองแหละครับ คนใส่ไปมา ตามที่ผม สอบถามเบิ่งคนรอไก่นี่เนาะ แต่ก่อนเพิ่นว่า หม่องนี่ก็คือ เป็นหม่องอู่ข้าวอู่น้ำเลยเพิ่นว่านะ เพราะมันเป็นดินดี เป็นหน้างามว่าง่ายๆข้าวงามอู่ข้าวอู่น้ำ น้ำก็บ่จำเป็นต้องใส่หน้าคลอง น้ำก็บ่จำเป็นต้องใส่น้ำคลองเพิ่นว่านะ เพราะว่าฝนตกมามันมีน้ำลด มันอยู่น้ำดี นี่ครับบริเวณก็เบิ่งง่ายๆครับ ที่มีผ้าสแลนสีดำๆอ้อมนี่ละ ในกล้องอาจจะบ่ชัดปานใดเนาะ คือยางยี่สิบเก้าไร่คือสิ ยางบ่ยางบ่ทั่วครับ ก็เลยสิให้เบิ่งคร่าวๆแบบนี้ละ นี่ก็เป็นกระท่อมของบริษัทเพิ่นเก็บของไว้ เดี๋ยวนี้บริษัทเพิ่นเช่าเช่า บริษัทเพิ่นเช่าเช่าแล้ว แล้วก็สิมีคนใหม่มาเช่าต่อ นะครับที่เลี้ยวเห็นนั่นก็คือเฮือนพี่น้องมาอยู่ประจำครับนี่ ดินแปลงนี่เป็นดินเป็นดินที่ดีอีหลีครับ ถ้าจะเฮ็ดนาก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลยแหละครับนี่ หรือถ้าจะเฮ็ดเป็นสวน หรือจะเฮ็ดเป็นบ้านสวนหรือจะเฮ็ดเป็นโคกหนองนาก็เหมาะครับ ดินแปลงนี้เป็นดินดี ห่างจากเส้นหลักอยู่ประมาณจักสามร้อยกว่าเมตรครับ สามร้อยห้าสิบเมตรนี่แหละห่างจากทางเส้นหลัก ผมให้เบิ่งบริเวณโดยรอบนะครับเนาะ ก็สิบ่ชัดปานใดครับเพราะว่ามันอากาศมันครึมๆฝนทำท่าว่าสิตก เบิ่งๆแล้วก็ดินเป็นดินดีเลยครับ ดินล้วนดินเม็ดดำๆดินดีเลย เกือบเกือบยี่สิบเก้าไร่ครับ ถ้าท่านใดมีแผน สิใส่ดิน แปลงใหญ่ๆเนาะ สิใส่ดินแปลงขนาดนี้ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับเด้อ ที่เบอร์ลุงอึดอาดนี่แหละครับศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า สาม รูปแปลงรูปโฉนดกับ ผมบ่ได้ปริ้นออกมาเดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งข้างหลังครับ นี่ละ พื้นที่โดยรอบก็จะประมาณนี้ละ ฝนก็ตกมาแล้วพอดี อ่ะท่านใดสนใจก็จึงติดต่อสอบถามเข้ามานะครับเด้อ อยากได้รายละเอียดยังเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามา เบอร์ลุงอาจนี่ละไล่กับไล่ลุงอาจบันทึกเบอร์ผมก็ไล่ก็จะขึ้นเลย สำหรับมื้อนี้เอาเท่านี้เนาะ ฝนตกแล้ว ขอบคุณมากสวัสดีครับ